สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีธาตุไฟลัคนาธาตุไฟนะคะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง edinnosstarot นะคะดูดวงไปกับกวางนะคะคลิปนี้ก็จะเป็นการเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์นะคะครึ่งเดือนตุลาคมนะคะ ตั้งแต่วันที่15ตุลาเป็นต้นไปนะคะไปจนถึงวันที่31ตุลาคม2563นี้นะ ธาตุไฟก็จะมีชาวราศีเมษนะคะชาวราศีสิงห์แล้วก็ชาวราศีธนูนะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่ติดตามเนาะไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่นะคะ เดี๋ยวกวางจะเปิดพลังงานให้กับคนโสดก่อนนะคะแล้วก็จะไล่ลงไปนะสำหรับคนคุยกับคนมีคู่นะคะโอเคนะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานคนโสดนะของคนธาตุไฟค่ะว่าครึ่งเดือนตุลานี้นะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ จะมีใครเข้ามาไหมนะคะในเร็วๆนี้นะสำหรับคนโสด เมษสิงห์ธนูนะ ขอพลังงานนะคะ5ใบให้กับธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนโสด8ไม้เท้าเข้ามาเนาะ มีไพ่เด็กถือถ้วยเข้ามาด้วยนะคะ8ไม้เท้านะคะเด็กถือถ้วยเข้ามา น่าจะมีคนเข้ามาคุยเรื่อยๆนะเนี่ยโสดจริงหรือเปล่า หรืออาจจะมี นะคนที่ชอบคุณนะคะมีเรื่องของการแอบชอบเข้ามานะแล้วเขาเหมือนกับว่าอยากจะทำความรู้จักกับคุณเป็นพิเศษนะซึ่งคุณจะรู้สึกได้นะจากการกระทำของเขาที่มันแปลกแหวกแนวออกไปเหมือนคุณจะรู้สึกได้ว่าคนคนนั้นนะคะสนใจคุณอยู่นะแต่ทีนี้นะคะตัวเขาก็อาจจะไม่ได้แสดงพลัง power ทั้งหมดให้คุณเห็นอย่างชัดเจนนะคะเหมือนเรากำลังเล็งๆกันอยู่นะ หรือว่าเร็วๆนี้นะคะคุณอาจจะได้รับข้อความจากเขา นอกเหนือจากการส่งข้อความจะเป็นการให้อะไรก็ได้ค่ะที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเรากำลังจะมีความรักอะซึ่งตัวคุณอาจจะรักหรือไม่รักก็ได้นะแต่ว่าตัวฝ่ายตรงข้ามนะคะ เขาอาจจะสนใจคุณนะอ่ะขออีก3ใบค่ะพลังงานคนโสด มีไพ่5เหรียญเข้ามาเนาะช่วงนี้อาจจะมีคน follow ติดตามคุณอยู่นะสำหรับธาตุไฟนะคะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงนะคะที่ อยู่ในโหมดของความฮิตฮอต <laughs> เสน่ห์แรงก็ได้ค่ะ5เหรียญเข้ามาเนี่ยมีคนติดตามนะคะคน follow หรืออาจจะเป็นคนแปลกหน้านะคะที่คุณจะรู้จักหรือไม่รู้จักก็ได้นะหรือกำลังโดนแอบส่องนะในเรื่องของโซเชียลอยู่นะธาตุไฟมีคนสนใจคุณค่ะคนโสดก็จริงๆคุณจะมีความรักก็ได้นะแต่คุณอาจจะ ไม่พร้อมนะคะหรือคุณรู้สึกว่าเวลาตอนนี้ของคุณยังไม่พร้อมก็ได้ โอเคค่ะ อะไรอะมีไพ่3ถ้วยเข้ามา โอเคคุณจะได้รู้จักคนใหม่ๆนะคะ คนแปลกหน้าใหม่ๆนะคะเข้ามา ชอบพอคุณนะคะหรืออาจจะมาจากเพื่อนฝูงนะคะการไปร่วมสังคมงานปาร์ตี้ก็ได้นะธาตุไฟ3ถ้วยมันเข้ามาเนาะ แล้วก็มีไพ่ Justice เข้ามาถึงเวลาที่คุณได้อยู่ในสถานการณ์แบบคุณสามารถเลือกได้อะว่าคุณจะเลือกมีความรักกับใครสักคนหรือว่าคุณจะเลือกรักตัวเองก็ได้นะช่วงเนี้ย Justice เข้ามา มันเหมือนกับว่าคุณไม่ได้ค่อยประสบปัญหานะคะในเรื่องของความรู้สึกเท่าไหร่นะสำหรับคนโสดอะ คนโสดก็อาจจะโสดแบบสบายดีนะโสดแบบมีความสุขดีอะค่ะโสดแบบ happy อะนะเหมือนคุณไม่จำเป็นต้องมีใครคุณก็ไม่ได้เหงาอะค่ะมันจะเป็นอาการนี้นะเพราะว่าตัวคุณเองค่อนข้างที่จะหาสีสันในชีวิตแล้วคุณก็ยังไม่ค่อยมองนะคะในเรื่องของความรักจริงๆจังๆก็ได้นะ คนโสดบางคนก็อาจจะมีคนคุยมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคือใครไม่ถูกใจคุณก็เททิ้งไป <laughs> แต่อย่าไปทำอะไรนะคะเพื่อมันเป็นการให้ความหวังใครนะถ้าสมมติว่าคนที่เขาเข้ามาคุยเนี่ยเขาจริงจังกับคุณจริงๆนะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเรายังไม่พร้อมที่จะมีความรักตอนนี้คุณก็ต้องชัดเจนกับเขาตั้งแต่แรกนะว่าคุณให้สถานะเขาได้แค่ไหนนะคะอย่าไปเป็นการให้ความหวังหรือว่าปล่อยเลยตามเลยอะไรเงี้ย บางทีอ่ะ คนที่เขาแอบปลื้มคุณมากๆอะค่ะหรือเขาชอบคุณมากๆเนี่ยนะเขาอาจจะ คิดมโนนะถ้าคุณปล่อยสถานการณ์ให้เป็นไปเรื่อยๆเขาอยากทำอะไรก็ให้ทำบางทีมันอาจจะทำให้เขานั้นคิดมโนหรือเป็นการเข้าใจผิดก็ได้ว่าคุณนั้นก็สนใจกับเขาเหมือนกันฉะนั้นเมษสิงห์ธนูคุณต้องชัดเจนนะคะคนโสดนะถ้าสมมติว่ามีใครเข้ามาชอบถ้าคุณคิดว่าเอ้ยตอนนี้ชีวิตคุณยังอยากจะอิสรภาพเสรีนะยังอยากท่องยุทธภพนะไปในแดนไกลอยู่นะเราก็ต้องชัดเจนนะคะกับคนที่เข้ามานะชัดเจนไปเลยถ้าคุณอยากเห็นเขานะคะอยู่ในสถานะเพื่อนคุณก็ต้องทำอะไรที่ชัดเจนไปเลยว่า คุณวางพื้นที่ให้เขาไว้ได้แค่ไหนนะคนโสดนะคะโอเคค่ะ คนโสดค่อนข้างที่จะไม่ค่อย เหงาหรอกเท่าที่ดูเนี่ย นะการงานของคุณนะเท่าที่กวางดูคุณก็อาจจะได้มีโอกาสใหม่ๆนะคะในเรื่องของการงาน คุณอาจจะ อยู่ในโหมดของการที่ฟิกนะในเรื่องของความก้าวหน้าของชีวิตก็ได้นะ8ไม้เท้าเห็นปะเด็กถือถ้วยเข้ามาเนี่ยเหมือนคุณกำลังจะได้รับโอกาสใหม่ๆนะคะหรือมีความก้าวหน้านะในเรื่องของการงานการเงินนะคะ หรือบางคนนะคะก็กำลังจะพัฒนาตัวเองนะ ไปสู่ในจุดของสังคมที่มันดีขึ้นนะ5เหรียญ3ถ้วยนะคะคนโสดมักจะหลีกหนีจากสิ่งที่ทำให้คุณเป็นทุกข์นะคะเพื่อที่จะไปหาสังคมใหม่ๆเจอเพื่อนใหม่ๆนะคุณอะ อาจจะมีแบบเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวเยอะนะแต่เพื่อนที่แบบจริงใจจริงๆอะค่ะคุณ มักจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะเพราะว่าส่วนใหญ่อะเมษสิงห์ธนูมักจะเป็นคนที่แบบ บางทีก็โดนหักหลังนะจากเพื่อนฝูงอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะแต่ช่วงนี้คุณอาจจะ เก็บสิ่งที่คุณมีทั้งหมดนะคะมาจริงใจกับตัวเองดีกว่านะมาซื่อสัตย์นะคะต่อสิ่งที่คุณมีหรือว่ารักษาในสิ่งที่คุณมีไว้ดีกว่า นะช่วงนี้ คุณเป็นคนตรงๆเนาะแล้วช่วงนี้คนโสดทำอะไรก็มักจะเด็ดขาดนะคะแล้วก็ทำอะไรตรงๆนะคะไม่อ้อมค้อมนะสำหรับคนโสดพลังงานความรักมีคนชอบอยู่ค่ะหัวกระไดไม่ได้แห้งคุณจะมีความรักก็ได้แต่คือมันก็เป็นใครไม่ได้ไงนะที่คุณจะเข้าไปรักคือใครไม่ได้ไงคือคุณต้องดูนานเห็นป่ะ justice เข้ามาคุณจึงเลือกที่จะโสดแล้วก็ดูไปเรื่อยๆมากกว่านะคะสำหรับเมษสิงห์ธนูนะจบไปแล้วนะคะคนโสดทีนี้นะเราลองมาดูนะคะในรูปแบบความสัมพันธ์นะ ของคนคุยกันบ้างค่ะ รูปแบบความสัมพันธ์ของคนคุยเนาะ คนคุยนะคะสำหรับชาวเมษสิงห์ธนู มาดูกันซิว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะคนคุย คนคุยเนาะ มีไพ่5ไม้เท้าเข้ามานะคะ ช่วงนี้คุณจะรู้สึก ความสัมพันธ์มันดู งงงสับสนเนาะ5ไม้เท้าอ่ะ โอเคค่ะมันมีความวุ่นวายเข้ามานะคะภายในความรู้สึกของคุณตอนนี้5ไม้เท้าเข้ามาคุณกำลังต่อสู้กับอะไรสักอย่างหนึ่งไพ่ The Strength เข้ามานะคะ โอเคค่ะ ไปต่อสิ บางคนก็อาจจะมีเรื่องนะ ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนะคะมีไพ่3ถ้วยเข้ามาด้วย อีก2ใบก่อนสิ มีไพ่10เหรียญเข้ามานะคะ ขออีกใบหนึ่ง แล้วก็มีไพ่ราชินีเหรียญเข้ามาสำหรับคนคุยนะช่วงนี้คุณน่าจะเป็นฝ่ายตัดสินใจได้แหละนะว่าคุณควรนะคะอยู่ในความสัมพันธ์กับใครนะแล้วก็ควรที่จะเดินออกมาจากใครนะคะ คุณจะเริ่มเห็นนะคะมองเห็นข้อเสีย นะของ คนที่เราดิวหรือคุยอยู่ด้วยตอนนี้มันทำให้เรา ตัดสินใจได้นะแล้วก็ทำให้เรารู้จักในตัวตนของเขาได้มากขึ้นนะว่าเราสามารถที่จะยอมรับนะคะข้อเสียบางอย่างของเขาได้ไหมอะนะซึ่งสิ่งที่คุณต้องการคือเรื่องของความซื่อสัตย์นะคะมาเป็นหลักเลยเนาะ The Strength เข้ามาเนี่ย5ไม้เท้า The Strength แล้วคุณก็ไม่ชอบให้ใครมาบังคับบัญชาคุณหรือออกคำสั่งอะไรคุณด้วยอะนะเพราะว่าเมษสิงห์ธนูคุณเป็นคนตรงมากอะค่ะนะใครก็ตามที่ไม่ซื่อตรงกับคุณนะคะหรือว่าคุณรู้สึกว่าเขาทำอะไรแปลกๆทำให้คุณรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยซื่อสัตย์เท่าไหร่นะคุณจะเริ่มแบบตีตัวออกห่างนะคะหรือเริ่มห่างออกมาหรือวางสถานะนะคะในลักษณะแบบพิจารณาไปก่อนน่ะยังไม่ได้ตัดสินใจอะไร3ถ้วยเข้ามาคุณก็สบายๆนะเท่าที่ดูอะนะ แต่ก่อนนี้คุณอาจจะคาดหวังนะให้เป็นเขานะคะแต่ถ้าคุณรู้สึกว่า ขนาดความรู้สึกของเขาเขายังไม่มั่นคงเลยอ่ะเขาจะมามั่นคงกับใครได้คุณอาจจะรู้สึกแบบนี้ฉะนั้น ช่วงนี้นะเมษสิงห์ธนูนะคะคุณอาจจะหันกลับมานะคะมั่นคงกับตัวเองนะคะคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนคุณต้องการความจริงใจนะคะแล้วก็ความใส่ใจนะคะจากคนที่คุณคุยอยู่อะเห็นปะ10เหรียญราชินีเหรียญฉะนั้น ตัวคุณเองจะไม่ง้อนะใครก็ตามที่ไม่ชัดเจนกับคุณเนี่ยคุณจะไม่ง้อเลย นะคุณรู้สึกว่าตัวคุณนั้นนะมีโอกาสนะคะที่จะได้เจอคนที่ชัดเจนและมั่นคงกับคุณกว่ามากกว่าคุณอาจจะเจอแล้วล่ะคนที่แบบชัดเจนหรือว่ามั่นคงกับคุณนะคะแต่คุณก็ต้องปล่อยอีกคนนึงนะที่คุณอาจจะเคยให้สิทธิ์เขามาก่อนนะคะแต่เมื่อเขาไม่ได้ชัดเจนแล้วมีอีกคนนึงสามารถชัดเจนกับคุณได้มากกว่าคุณน่าจะเห็นคุณค่ากับคนที่ทำอะไรบางอย่างเพื่อคุณณเวลานี้นะ นะคะ ใครก็ตามที่คุณเคยให้สิทธิ์เขานะชัดเจนนะคะ แต่เขาไม่ชัดเจนน่ะน่าจะเป็นตัวคุณที่เลือกแล้วล่ะเลือกที่จะเดินออกมานะคะ คุณไม่อยากอยู่ในความสุขที่ มันคลุมเครือเนาะเท่าที่ดูอะหรือว่าคุณอาจจะไปจับอะไรบางอย่างได้จะเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยก็แล้วแต่เรื่องอะไรก็ได้ค่ะที่คุณรู้สึกว่าเขาไม่ซื่อสัตย์กับคุณเลยอะนะ โอเคค่ะสำหรับคนคุยนะคนที่เขานะคะจริงจังกับคุณคือคนนั้น จะต้องมีเป้าหมายนะที่ชัดเจนในความสัมพันธ์ นะเขาต้องลงมือทำให้คุณเห็นเลยค่ะนะว่าเขาเนี่ยไม่ได้มาไก่กาอาราเล่นะมีไพ่10เหรียญเนี่ยราชินีเหรียญเข้ามาเนี่ยเขาพยายามที่จะ ชัดเจนกับคุณนะคะซื่อตรงกับคุณทั้งต่อหน้าและลับหลังนะคะใครก็ตามที่ทำอะไรไม่ชัดเจนขมุกขมัวเนี่ยอันนี้ไม่ใช่คู่แน่นอนค่ะ คนที่จะชัดเจนกับคุณคือคนที่ซื่อตรงเท่านั้นคนที่ทำอะไรไม่แอบแฝงนะคะ โอเคนะคนที่เขาสามารถที่จะ สามารถให้คุณนั้นก้าวเข้ามาในโลกของเขาได้อะนะ ไม่ว่าจะเป็น มุมมองของเขาความคิดของเขานะคะ ในเรื่องของทุกๆเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเขาอะนะเขาจะ ค่อนข้างที่จะ เล่านะคะรายละเอียดให้คุณฟังนะโอเคนะคะสำหรับคนคุยนะคะก็มีโอกาสนะ ที่คุณจะ พัฒนาความสัมพันธ์กับคนคุยเฉพาะคนที่คุณรู้สึกว่าเขาชัดเจนจริงๆและจริงจังจริงๆแล้วก็เสมอต้นเสมอปลายนะคะสำหรับใครก็ตามที่เข้าเข้าออกเข้าเข้าออกวนๆเวียนๆอันเนี้ยนะ เราต้องกลับมาคิดแล้วอะนะเขาทำอะไรให้เรามีความสุขบ้างไหมถ้ามันไม่ใช่ ความสุขนะเราก็ต้องคิดในมุมของความจริงว่า เราควรอยู่กับความสุขกับคนที่เขาสามารถ เปิดเผยทุกอย่างให้เราได้รับรู้ได้มากกว่านะอันนี้คือในแง่ของคนคุยนะคะสำหรับ ความสัมพันธ์ ต่อไปมาดู ในแง่มุมของคนมีคู่กันบ้างเนาะ มีคู่เดี๋ยว ใช้ไพ่ผิดสำรับแป๊บนึงนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะเดี๋ยวก่อนจะใช้ไพ่สำรับนี้นะแป๊บนึงนะคะขออนุญาตเปิด Update ดวงหน่อยเนาะว่าครึ่งเดือนตุลานี้นะคะเมษสิงห์ธนูสำหรับคนมีคู่จะเป็นยังไงบ้าง มีคู่เมษสิงห์ธนูนะคะ มีไพ่9ไม้เท้าเข้ามานะคะ9ไม้เท้า8ดาบเข้ามา8ถ้วยเข้ามานะคะ มีไพ่ราชาถือไม้เท้าเข้ามานะ แล้วก็มีไพ่เด็กถือดาบเข้ามา กวางมองเห็นในเรื่องของปัญหาเข้ามานะสำหรับคนมีคู่นะเมษสิงห์ธนูนะคะก็ขอพูดในแง่มุมของคนมีปัญหาแล้วกันนะใครที่ไม่มีปัญหานะคะก็ผ่านไปได้นะ พลังงานของไพ่นะคะ9ไม้เท้า8ดาบ8ถ้วยน่าจะเป็นเมษสิงห์ธนูเนาะอาจจะตัดสินใจนะคะที่จะเดินออกมาในความสัมพันธ์ที่ เหมือนเป็นในลักษณะความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถจัดการได้อะนะ คุณอาจจะเลือกที่จะห่างออกมานะคะจากความสัมพันธ์ของคนรักก็ได้นะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของกรณีรักซ้อนความหวาดระแวงความสงสัยในตัวของคนรักการที่ไม่มีเวลาให้กันมันทำให้คุณนั้นนะคะวนลูปกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนไปซะงั้นเลยอะจาก มันเคยชัดเจนนะอยู่มาวันนึงมันมีอะไรก็ไม่รู้ที่คุณรู้สึกอึดอัดใจนะคะหรือว่าเวลามันผ่านล่วงเลยมาแล้วคุณก็ยังไม่เห็นว่าเขาจะสามารถจัดการอะไรได้เลยค่ะ ก็อาจจะต้องเป็นตัวคุณเนาะที่คุณเลือกที่จะตัดสินใจนะเลือกที่จะชัดเจนกับตัวเองอะไรก็ตามที่มันขาดขาดเกินเกินอะไรประมาณนี้มันขาดขาดหายไป ความสัมพันธ์อะไรที่มันไม่เหมือนเดิมนะคุณเลือกที่จะปลีกวิเวกออกมาเพราะคุณอาจจะคิดว่าถ้าเขาไม่มีคุณเนี่ยเขาอาจจะอยู่ได้ก็ได้อะเพราะว่าตอนนี้นะเมษสิงห์ธนูคุณอาจจะขาดในเรื่องของความรักความเอาใจใส่ของคนรักนะคะทำให้เรานั้นมีเหตุทะเลาะหรือปากเสียงกันตลอดเลยเพราะว่าต่างคนต่างแบบ เอาศูนย์กลางของตัวเองเป็นจักรวาลกันทั้งนั้นเลยอะ อีกคนนึงก็ใช้เหตุผลมากเกินไปอีกคนนึงก็เหมือนแบบเอาแต่ใจมากเกินไปอะค่ะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ช่วงนี้นะชะลอตัวอยู่ก็ได้มันไม่ใช่เป็นความสัมพันธ์ในลักษณะแบบจะเลิกกันเลยแบบนี้มันยังไม่ใช่แบบนั้นนะแต่เมษสิงห์ธนูบางคนอาจจะตัดสินใจนะคะเดินออกมาจากปัญหานั้นเองอะนะคุณอาจจะมองว่าการกระทำของเขาว่ามันเป็นตัวเฉลยนะคะ เป็นคำตอบที่ดีที่สุดมากกว่าคำพูดมากกว่าที่จะให้เขาพูดว่าเขาจะเลือกอะไรคุณดูจากการกระทำอะค่ะคุณอาจจะไม่อยากฟังคำอธิบายอะไรทั้งนั้นนะจากเขาอะคุณแค่ดูจากการกระทำของเขา นะคะมันเหมือนช่วงนี้นะเมษสิงห์ธนูคุณอยากหนีจากความทุกข์อะไรบางอย่าง คุณไม่บางทีคุณไม่อยากเคลียร์หรอกคุณอาจจะเคลียร์หลายรอบแล้วมันวนเหมือนเดิมอะเหมือนคุณนับหนึ่งใหม่หรือก้าวนับหนึ่งใหม่ช่วงนี้มันเลยเป็นช่วงที่คุณกำลังเยียวยาตัวเองอยู่อะค่ะเมษสิงห์ธนู เป็นลักษณะแบบนี้เลยอะหรือว่าคุณอาจจะเอา เวลาทั้งหมดไปลงกับงานเพื่อที่จะให้ลืมเรื่องราวอะไรแบบนี้นะที่มันเพิ่งเกิดขึ้นก็ได้อะนะคุณอาจจะเลือกเดินออกมานะคะ โอเคนะ สำหรับในบางคู่ก็อาจจะเป็นเรื่องของ ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนั่นแหละเท่าที่ดูอะอีกคนนึงก็เอาแต่ใจอีกคนนึงก็ <laughs> เหตุผลก็มากเกินไปนะมันก็เลยทำให้ต่างฝ่ายเนี่ยต่างเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลเห็นไหมเราไม่ค่อยฟังกันนะช่วงเนี้ยเท่าที่ดูอะนะคะเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวกวางขอดูนะคะว่า สำหรับคนมีปัญหาเนี่ย ความรักความสัมพันธ์เนี่ย ที่เป็นแบบนี้ค่ะเดี๋ยวกวางขอเปิดไพ่เนาะให้เมษสิงห์ธนูหน่อยสิ ว่าต้องทำยังไงคะ มีแนวทางอะไรไพ่เขาจะบอกอะไรไหม นะ มีไพ่หนึ่งดาบเข้ามานะคะต่างฝ่ายต่างมีจุดยืนเป็นของตัวเองค่ะจุดยืนของคุณกับเขามันต่างกันเนาะ นะคะเวลาที่ต่างกันก็ใช่เหมือนกันนะ ต่างชาติต่างศาสนาก็ได้ค่ะความต่างตรงนี้นะคะคุณอาจจะ มันอาจจะเป็นอุปสรรคมานานแล้วเนาะ ความไม่เข้าใจด้วยค่ะความคิดเห็นด้วยนะหนึ่งดาบมันเข้ามานะ ความอยากเอาชนะด้วยก็ได้นะ มีไพ่ห้าถ้วยเข้ามา มีความรู้สึกกังวลใจน้อยอกน้อยใจ หรือว่าตัวคนรักนะคะให้เวลาคุณไม่เหมือนเดิมหรือมันมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนเดิมก็ได้แต่ก่อนเขาเคยทำให้คุณ รู้สึกมั่นใจนะคะแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนกับว่าคุณไม่ค่อยมั่นใจในตัวเขาอะห้าถ้วยมันเข้ามาเห็นปะมีความวิตกกังวลเข้ามานะคะ บางทีมันอาจจะไม่ใช่ปัญหาในเรื่องของรักซ้อนอะไรก็ได้ค่ะนะจะเป็นปัญหาอะไรก็ได้นะกวางดูพลังงานโดยรวมนะแต่เป็นปัญหาที่ คุณน่ะคนมีคู่จะประสบความปัญหาประสบปัญหานะคะในเรื่องของความรู้สึกที่มันมีอะไรบางอย่างที่คุณอยากจะพูดออกมาค่ะ แล้วคุณไม่สามารถพูดได้คุณอาจจะได้แค่ดูแล้วก็พิจารณาดูนะ ไปต่ออีกใบนึงค่ะมีไพ่สี่ดาบ อยากพักกายพักใจนะช่วงนี้ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เมษสิงห์ธนูให้ระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะเรื่องของความคิดมากหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นช่วงจังหวะหนึ่งของชีวิตนะคะนะถ้าคนเรานะมีแต่โอ้ยเรื่อง happy อยู่ตลอดเวลาเลยมันก็คงจะไม่ใช่ชีวิตมนุษย์นะมันก็เป็นช่วงหนึ่งนะของชีวิตนะของคุณกับคนรักนะที่มันก็จะต้องมีปัญหาเข้ามาบางก็มันก็ดีนะบางทีการที่ช่วงเวลานี้คุณสองคนนะคะห่างกันสักพักเนี่ยมันจะได้นะคิดทบทวนอะไรต่างๆนะที่ผ่านมาค่ะนะแล้วก็ค่อยกลับมาพูดคุยคุณสองคนอาจจะห่างกันเพราะว่าช่วงเวลานี้คุณสองคนอาจจะ มีอารมณ์ด้วยกันทั้งคู่อ่ะพูดง่ายๆนะเด็กถือดาบเนี่ยราชาไม้เท้าเนี่ยเห็นไหม ก็คือต่างฝ่ายต่างไม่ยอมอีกคนก็เอาแต่ใจอีกคนก็เหตุผลเยอะอย่างเงี้ยต่างฝ่ายต่างไม่ยอมเอาสิ่งต่างๆมาถกเถียงกันน่ะ มันก็เหมือนกับว่าเราเถียงกันไปเถียงกันมาก็ทำให้เหมือนเขาเรียกอะไรอะอยากจะเอาชนะซึ่งกันและกันสรุปแล้วมันมีใครชนะไหมเนี่ยมันก็ไม่มีใครชนะอะนะฉะนั้นการที่เราห่างกันสักพักนะคะ มันก็ช่วยได้นะ ที่จะทำให้ต่างฝ่ายต่างได้ทบทวนแล้วก็ไต่ตองนะคะ บางจังหวะเวลาจะมาคุยมาเคลียร์กันมันมีแต่อารมณ์อย่างเงี้ยมันก็ไม่ควรเคลียร์นะ ต้องเอาช่วงเวลาที่เรารู้สึกพักผ่อนใจเย็นขึ้นอะไรประมาณนี้แล้วกลับมาพูดคุยกันเดี๋ยวมันจะมีทางออกที่ดีอะค่ะ อ่ะขออีก2ใบค่ะสำหรับคนที่มีปัญหามีคู่นะ มีไพ่เห็นไหมอะไรอะ1ไม้เท้าเข้ามานะคะอ่ะขออีกใบซิ แล้วก็มีไพ่ อัศวินเหรียญเข้ามาถึงแม้ว่าเราจะมีจุดยืนที่ต่างกันนะเมษสิงห์ธนูคุณกับคนรักอะเห็นไหมถึงจะมีจุดยืนที่ต่างกันนะคะแต่ว่า คุณสองคนนะคะก็มีความหนักแน่นนะ ภายในจิตใจ นะหรืออาจจะมีความหนักแน่นนะคะในเรื่องของพื้นฐานที่คุณสองคนสร้างกันมาอยู่แล้วอะนะในนั้นมันก็ยังเป็นความรักอยู่ยังเป็นความจริงใจอยู่นะแค่ว่าช่วงนี้เราอาจจะมีข้อโต้แย้งข้อเห็นต่างนะต่างๆนานานะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะรักกันไม่ได้นะมันก็ต้องผ่านช่วงเวลานี้ไปแหละนะใน ครึ่งเดือนตุลานี้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะโดยรวมแล้วก็ยังไม่มีอะไรที่หนักหนาหรอกนะธาตุไฟนะคะช่วงนี้เราก็แค่ต้องปรับอารมณ์นะให้ดีๆทั้งคุณและเขานะอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ดีที่เราจะได้ห่างกันเพื่อได้ทบทวนอะไรมากมายนั่นแหละนะพอหลังจากนั้นแล้วคุณกลับมาพูดคุยกันนะมันจะตกลงกันได้ค่ะโอเคค่ะธาตุไฟ จบแล้วนะในครึ่งเดือนนะคะของตุลาคมนี้นะขอบคุณมากๆค่ะทุกคนที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ